สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาบรรยายในหัวข้อ การควบคุมคุณภาพวัตถุดิบ และมาตรฐานสมุนไพร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความหมายของคำว่ามาตรฐานและคุณภาพก่อนนะคะ มาตรฐานนะคะก็คือสิ่งที่ถือเป็นหลักและรับรองกันทั่วไปสำหรับการเทียบกำหนดในด้านปริมาณและคุณภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมุนไพรไทยเรานะคะ ก็จะมีตำราที่ใช้เป็นแหล่งอ้างอิง หรือว่าแหล่งกำหนดมาตรฐานของสมุนไพรไทยนะคะ ก็คือตำรามาตรฐานยาสมุนไพรไทยหรือ Thai Herbal Pharmacopoeia นะคะ ซึ่งในตำรานี้ก็จะมีการระบุข้อกำหนดมาตรฐานของยาสมุนไพรไทยแต่ละชนิดนะคะ ก่อนที่จะนำไปพัฒนาในรูปแบบยาหรือว่าผลิตภัณฑ์นะคะ อย่างเช่น สมุนไพรขมิ้นชันนะคะสำหรับผลิตยาเนี่ยจะต้องมีปริมาณสารสำคัญออกฤทธิ์ก็คือปริมาณของเคอร์คูมินอยด์เนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละห้านะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยไม่ต่ำกว่าร้อยละหกนะคะ ส่วนคุณภาพนะคะก็คือลักษณะที่ดีเด่นของสิ่งใดๆ คุณภาพของสิ่งของอาจจะมองที่ลักษณะประโยชน์ใช้สอย ความทนทาน ความสวยงาม หรือประสิทธิภาพในการใช้งานนะคะ ตัวอย่างเช่น อย่างที่กล่าวไปเนาะว่าขมิ้นชันนะคะ จะต้องมีปริมาณสารออกฤทธิ์ก็คือเคอร์คูมินอยด์เนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละห้านะคะ ถ้าขมิ้นชันเนี่ยมีปริมาณของเคอร์คูมินอยด์เนี่ยตามมาตรฐานนะคะ ก็จะมีคุณภาพมีประสิทธิภาพในการรักษาหรือการออกฤทธิ์ที่ดีนะคะ ทีนี้ทำไมนะคะเราถึงต้องมีการทำการควบคุมคุณภาพของสมุนไพรนะคะ ก็เพื่อให้ได้วัตถุดิบที่ถูกต้องถูกชนิดถูกส่วนและก็ถูกขนาดที่ใช้นะคะ ก่อนที่เราจะนำสมุนไพรหรือวัตถุดิบเนี่ยมาทำการวิจัยหรือว่าทำการพัฒนาตำรับยาต่างๆนะคะ เราควรจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ช่วยในการ identify สมุนไพรนั้น เพื่อที่เราจะได้สมุนไพรเนี่ยที่ถูกสายพันธุ์นะคะ ถูกต้องตามชนิดที่เราต้องการนะคะ และเวลาเราเก็บสมุนไพรเนี่ยเราต้องเก็บให้ถูกส่วนนะคะ ซึ่งส่วนที่ใช้ในการทำยาเนี่ยเขาก็จะมีระบุไว้ในโมโนกราฟของตำรามาตรฐานยาสมุนไพรนะคะ ประเด็นที่สองนะคะ ก็เพื่อให้ได้วัตถุดิบที่ได้มาตรฐานตามเกณฑ์ที่กำหนด และได้รับการรับรองเป็นการส่งเสริมศักยภาพในการผลิตยาสมุนไพรนะคะ ประเด็นที่สามนะคะ ก็คือสร้างความมั่นใจในคุณภาพและประสิทธิภาพของยาสมุนไพรนะคะ แล้วก็สร้างความมั่นใจในการใช้ยาจากสมุนไพรให้กับผู้บริโภคนะคะ ณ ตรงนี้ก็คือผู้บริโภคเนี่ยเวลาเขาได้รับ ยาสมุนไพรหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเขาต้องมีความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยจะต้องมีความปลอดภัยนะคะ ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสมุนไพรไทยนะคะ ก็คือจะทำให้ สินค้าที่ผลิตจากสมุนไพรเนี่ยไทยเนี่ยสามารถอยู่ในท้องตลาดได้อย่างยั่งยืนนะคะ ทีนี้เรามารู้จักความหมายของคำว่าสมุนไพรนะคะ ตามพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพร พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ให้ความหมายของสมุนไพรว่า สมุนไพรก็คือผลิตผลธรรมชาติที่ได้จากพืชสัตว์จุลชีพ หรือแร่ที่ใช้ผสมปรุงหรือแปรสภาพเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าสมุนผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ก็ตามพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรพศสองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็ให้ความหมายว่า ผลิตภัณฑ์สมุนไพรก็คือยาจากสมุนไพรและใช้ความหมายรวมถึงยาแผนไทย ยาพัฒนาจากสมุนไพร ยาแผนโบราณนะคะ ที่มีการใช้กับมนุษย์ตามกฎหมายว่าด้วยยา หรือยาตามองค์ความรู้การแพทย์ทางเลือก ตามที่รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของคณะกรรมการประกาศกำหนดเพื่อการบำบัดรักษาและบรรเทาความเจ็บป่วยของมนุษย์หรือการป้องกันนะคะ หรือผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบสำคัญนะคะ ที่แปรสภาพจากสมุนไพรซึ่งพร้อมที่จะนำไปใช้กับมนุษย์นะคะ เพื่อให้เกิดผลต่อสุขภาพ หรือการทำงานของร่างกายให้ดีขึ้นช่วยส่งเสริมนะคะ โครงสร้างหรือการทำงานของร่างกาย เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆนะคะ ทีนี้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เราพบในท้องตลาดนะคะ ก่อนที่จะมาแปรรูปเป็นยาสำเร็จรูปเนี่ย สามารถแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกก็คือเครื่องยาที่เป็นเนื้อเยื่อนะคะ หรือว่า organize หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า cellular product นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องยาสมุนไพรที่อยู่ในรูปของชิ้นส่วนนะคะ ก็คือยังมีเนื้อเยื่อของเซลล์พืชเป็นองค์ประกอบอยู่นะคะ ตัวอย่างเช่น ยาแคปซูลผงฟ้าทลายโจรนะคะ หรือยาแคปซูลของผงขมิ้นชันนะคะ ซึ่งผงขมิ้นชันหรือผงฟ้าทลายโจรเนี่ยยังมีส่วนของเซลล์หรือเนื้อเยื่อพืชเนี่ยเป็นองค์ประกอบอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่ประเภทที่สองนะคะ ก็คือเครื่องยาที่ไม่มีเนื้อเยื่อนะคะ หรือว่า unorganized หรือ acellular product นะคะ อันนี้จะเป็นยาที่เป็นของแข็งหรือของเหลวที่ได้จากธรรมชาติ โดยวิกรรมวิธีการสกัดง่ายๆนะคะ หรือว่าเป็น สารสำคัญที่พืชปลดปล่อยออกมานะคะ ตัวอย่างเช่นพวกเรซินนะคะ บลาซัมนะคะ หรือที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเราก็คือการสกัดเอาพวกน้ำมันจากพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันงาหรือว่าน้ำมันมะพร้าวนะคะอ๋ออีกตัวหนึ่งนะคะที่พืชปลดปล่อยออกมาก็คือน้ำมันหอมระเหยนะคะ ประเภทที่สามนะคะก็คือยาเตรียมแบบกาแลนนะคะหรือว่า Galenical Preparation นะคะ เป็นการเตรียมยาจากสมุนไพรที่ได้จากการสกัดสมุนไพรโดยวิธีง่ายๆนะคะ เมื่อเราสกัดสมุนไพรออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้ลักษณะเป็นสารละลาย จากนั้นเราจะนำสารละลายที่ได้เนี่ยไปทำให้เข้มข้นนะคะ โดยการระเหยตัวทำละลายออกนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างการสกัดสมุนไพรด้วยตัวทำละลายที่มีส่วนผสมของน้ำและแอลกอฮอล์นะคะ ประเภทที่สี่นะคะก็คือสารสกัดบริสุทธิ์หรือว่า pure chemical นะคะ อันนี้จะเป็นยาสมุนไพรนะคะที่ผ่านกระบวนการสกัดและการแยกสารนะคะ เพื่อให้ได้สารสำคัญที่อยู่ในรูปของสารบริสุทธิ์มาใช้ในทางเภสัชกรรมนะคะ อย่างเช่นการสกัดเอาสารเคอร์คูมินนะคะที่เป็นสารสำคัญออกฤทธิ์ในขมิ้นชัน หรือการสกัดเอาสารแอนโดกราฟอไลท์ที่เป็นสารสำคัญออกฤทธิ์ที่อยู่ในฟ้าทลายโจรนะคะ ออกมาในรูปแบบของสารบริสุทธิ์นะคะ คุณค่าของเครื่องยาสมุนไพรนะคะ จะขึ้นอยู่กับสารสำคัญออกฤทธิ์ที่พบในสมุนไพรนั้นๆ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้คุณภาพของเครื่องยาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆนะคะ ก็คือประเด็นแรกนะคะ ก็คือปัจจัยภายในนะคะ หรือว่า intrinsic factor นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบ หรือสารเคมีที่อยู่ภายในพืชนั้นๆนะคะ ต่อไปประเด็นที่สองนะคะ ก็คือปัจจัยภายนอกเนี่ยนะคะ หรือว่า extrinsic factor นะคะ ปัจจัยภายนอกก็จะได้แก่สิ่งแวดล้อมนะคะ การเก็บเกี่ยว การทำให้แห้ง แล้วก็การเก็บรักษานะคะ ในส่วนของสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็จะมีผลนะคะ ต่อปริมาณสารสำคัญที่พบในพืชนะคะ อย่างเช่นขมิ้นชันนะคะ ที่ปลูกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับขมิ้นชันที่ปลูกในภาคใต้นะคะ ซึ่งภาคอีสานนะคะ กับภาคใต้เนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยหรือว่าสภาพดินเนี่ยก็แตกต่างกันนะคะ ก็จะทำให้ปริมาณสารที่เราพบในขมิ้นชันเนี่ยมีปริมาณแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ส่วนการเก็บเกี่ยวนะคะ ในการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงช่วงระยะเวลาหรืออายุของพืชนะคะ เราต้องเก็บในช่วงเวลาที่ทำให้เราได้สารสำคัญออกฤทธิ์มากที่สุดนะคะ หรือว่าช่วงอายุของพืชที่ทำให้ได้ปริมาณสารสำคัญออกฤทธิ์มากที่สุดนะคะ ตัวอย่างเช่น การเก็บพืชที่มีน้ำมันหอมระเหยเป็นองค์ประกอบเนี่ยเราควรจะเก็บในช่วงเวลาเช้ามืดนะคะ หรือว่าแดดอ่อนๆ เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยเป็นสารที่สามารถระเหยได้ง่ายนะคะ เมื่อมันเจอความร้อนหรือว่าเจอแสงแดดเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการระเหยสูญสูญเสียไปนะคะ หรือการเก็บพืชประเภทหัวหรือรากนะคะ เราก็ควรจะเก็บในช่วงเวลาพืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ การทำให้แห้งการเก็บรักษานะคะ ในการเก็บรักษาสมุนไพรเนี่ยเราจะควรควรจะเก็บในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทนะคะ ไม่ควรที่จะมีความชื้นมากเกินไปนะคะ เพราะว่าความชื้นเนี่ยจะเป็นผลทำให้เกิดเชื้อรา หรือว่าเชื้อแบคทีเรียในพืชสมุนไพรนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อคุณค่าหรือว่าคุณภาพของเครื่องยาของสมุนไพรเราได้นะคะ ซึ่งปัจจัยที่เรากล่าวไปเมื่อกี้นะคะ จะเป็นปัจจัยที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าปัจจัยที่มีการเติมลงไปในวัตถุดิบอย่างเช่น เติมพวกกรวดหินดินทรายนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการลงไปนะคะ เราถือว่าเป็นการปนปลอมหรือการปนเปื้อนนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของวัตถุดิบที่ดีนะคะ วัตถุดิบที่ดีนะคะ เป็นยังไงบ้าง ก็คือวัตถุดิบนั้นนะคะ จะต้องเป็นวัตถุดิบที่ถูกต้องมาจากสายพันธุ์ที่ต้องการนะคะ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นเนาะ เวลาเราเก็บสมุนไพรหรือว่าเก็บวัตถุดิบมาใช้เนี่ย เราจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ช่วย identify สายพันธุ์ของพืชสมุนไพรที่เราจะนำมาพัฒนาหรือทำทำวิจัยด้วยนะคะ ส่วนที่ใช้ถูกต้องตามคุณลักษณะที่กำหนดไม่มีการปนปลอมพืชหรือส่วนอื่นของพืชนั้นๆ นอกเหนือจากที่เขาระบุไว้ในโมโนกราฟนะคะ ที่ระบุในตำรามาตรฐานยาสมุนไพรไทยนะคะ มีสารเคมีหรือสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ตามที่ต้องการนะคะ ก็คือจะต้องมีปริมาณสารตามที่เขากำหนดไว้ใน Thai Herbal Pharmacopoeia นะคะ มีสิ่งแปลกปลอมไม่เกินมาตรฐานที่กำหนด สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้อาจจะได้แก่พวกกรวดหินดินทรายนะคะ หรือว่าเศษแมลงต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะปนเปื้อนมาในช่วงกระบวนการที่เรามีการเก็บเกี่ยวหรือว่าการขนส่งนะคะ ไม่มีการปนเปื้อนของเชื้อรา เชื้อจุลินทรีย์ หรือสารพิษอัลฟาท็อกซินนะคะ ไม่มีสารกำจัดแมลงตกค้างอยู่นะคะ แล้วก็ไม่มีการปนเปื้อนของพวกโลหะหนักชนิดต่างๆนะคะ ทีนี้การตรวจสอบมาตรฐานหรือว่าควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบเนี่ยเราต้องตรวจสอบอะไรบ้างนะคะก็จะมีการตรวจสอบเอกลักษณ์ของวัตถุดิบการตรวจสอบความชื้นการตรวจสอบการออกฤทธิ์หรือสารสำคัญที่ออกฤทธิ์การตรวจสอบสิ่งแปลกปลอมการตรวจสอบการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์เชื้อราและสารพิษอะฟลาท็อกซินการตรวจสอบสารกำจัดแมลงศัตรูพืชนะคะการตรวจสอบพวกโลหะหนักต่างๆนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นข้อกำหนดที่ระบุไว้ในตำรามาตรฐานยาสมุนไพรนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของตำรามาตรฐานยาสมุนไพรนะคะซึ่งตำรามาตรฐานยาสมุนไพรเนี่ยจะเป็นเครื่องมือนะคะที่ช่วยในการควบคุมคุณภาพของสมุนไพรไทยหรือว่าวัตถุดิบสมุนไพรนะคะ อาจจะเป็นตัวบ่งชี้ถึง มาตรฐานนะคะของวัตถุดิบสมุนไพรที่เราจะนำมาใช้ในการพัฒนาหรือว่าผลิตยาต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อมูลที่มีอยู่ในตำรามาตรฐานยานะคะก็คือข้อมูลที่อยู่ในส่วนของฟาร์มาโคเปียนะคะฟาร์มาโคเปียเนี่ยก็คือตำราที่แสดงรายละเอียดของตัวยาสมุนไพรที่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคนะคะ เนื้อหาในฟาร์มาโคเปียนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยส่วนของโมโนกราฟของตัวยาสมุนไพรแต่ละชนิดนะคะ ซึ่งรายละเอียดในโมโนกราฟเนี่ยจะเป็นข้อมูลรายละเอียดและข้อกำหนดต่างๆที่มีความจำเพาะเจาะจงของเครื่องยาสมุนไพรชนิดนั้นๆนะคะ ยาหรือสมุนไพรที่ปรากฏอยู่ใน ฟาร์มาโคเปียนะคะของแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันออกไปนะคะซึ่งในส่วนของไทยเรานะคะก็จะอ้างอิงในส่วนของ Thai Herbal Pharmacopoeia นะคะซึ่งในส่วนในตำรา Thai Herbal Pharmacopoeia เนี่ยก็จะมีการระบุ นะคะลักษณะต่างๆของสมุนไพรนะคะที่เราจะนำมาใช้ในการพัฒนาตำรับหรือว่าพัฒนายานะคะก็จะมีการกล่าวถึงชื่อนะคะชื่อ สาม ชื่อภาษาไทยนะคะชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อวงนะคะแล้วก็สารสำคัญออกฤทธิ์นะคะแล้วก็ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะคะแล้วก็ลักษณะ ภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะก็คือเซลล์ภายในพืชนะคะแล้วก็ สารสำคัญที่พบในพืชนั้นๆนะคะก็จะระบุข้อกำหนดต่างๆของพืชแต่ละชนิดนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะข้อมูลในโมโนกราฟที่ใช้วิเคราะห์มาตรฐานของสมุนไพรไทยนะคะ ก็เราจะมีการวิเคราะห์มาตรฐานทางรูปลักษณ์นะคะ หรือว่า structure standard นะคะ อันนี้ก็จะพิจารณาถึงรูปร่าง สีกลิ่น ตะกอน การแยกชั้นนะคะ แล้วก็มาตรฐานทางการวิเคราะห์ หรือว่า analytical standard อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ถึงชนิดของสารสำคัญออกฤทธิ์ที่พบในพืช แล้วก็ปริมาณของสารสำคัญนะคะ ซึ่งมาตรฐานทางรูปลักษณ์ แล้วก็มาตรฐานทางการวิเคราะห์เนี่ยจะทำให้เราสามารถพิสูจน์เอกลักษณ์ของพืชได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมาตรฐานทางกายภาพนะคะ หรือว่า physical standard นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบคุณสมบัติทางกายภาพนะคะ อย่างเช่นตรวจสอบปริมาณความชื้น จุดเดือด ค่าความหนืด ค่าการหักเหของแสงนะคะ ซึ่งมาตรฐานทางการวิเคราะห์กับมาตรฐานทางกายภาพเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถทราบถึงคุณสมบัติเฉพาะของพืชสมุนไพรนั้นๆนะคะ เพราะว่าพืชสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ย มันก็จะมีปริมาณสารหรือว่าสารออกฤทธิ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็จะมีจุดเดือดที่ต่างกันออกไปนะคะ มาตรฐานทางด้านอื่นๆนะคะ ก็คือจะเป็นการตรวจสอบการปนเปื้อนนะคะ จากพวกยาปราบศัตรูพืชเนาะ หรือว่าพวกจุลชีพต่างๆนะคะ หรือว่าสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะคะ อันนี้ข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงถึงความปลอดภัยของสมุนไพรตัวนั้นๆนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูส่วนต่างๆนะคะ ที่มีการระบุไว้ในโมโนกราฟนะคะ หรือว่าระบุไว้ในตำรามาตรฐานยาสมุนไพรของเรานะคะ ส่วนแรกนะคะก็จะเป็น nomenclature นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการระบุถึงชื่อของสมุนไพรนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ชื่อพ้องนะคะ ส่วนที่สองนะคะ ก็คือส่วน definition นะคะ ส่วนนี้จะเป็นการระบุถึงส่วนที่ใช้นะคะ เป็นยาของสมุนไพรนะคะ พร้อมทั้งระบุถึงชื่อวิทยาศาสตร์แล้วก็ชื่อวงนะคะ ส่วนที่สามนะคะ ก็คือส่วน description นะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ใช้ในการบรรยายถึงลักษณะสันฐานนะคะ ของพืชสมุนไพรนะคะ ก็คือจะมีการบรรยายถึงลักษณะโครงสร้างภายนอกของพืช เช่นลำต้นรากใบผลเมล็ดว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ organoleptic นะคะ character อันนี้ก็จะเป็นการบรรยายถึงกลิ่นรสของเครื่องยานะคะ โดยใช้ประสาทสัมผัสนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของ macroscopic นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบรรยายถึงลักษณะของพืชสมุนไพรนะคะ ลักษณะภายนอกนะคะ ที่ตาเราสามารถสังเกตเห็นได้นะคะ แล้วก็จะมี ในส่วนของ Microscopic นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบรรยายนะคะถึงสันฐานวิทยาภายในของพืชนะคะ ของผงยานะคะ ก็คือจะดูการ จัดเรียงของเซลล์หรือว่าเนื้อเยื่อนะคะว่าพืชตัวนี้ประกอบด้วยเซลล์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะสารประกอบภายในพืชด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกเม็ดแป้งนะคะ น้ำมัน หอมระเหย ลิกนินนะคะ เป็นต้นนะคะ ซึ่งในส่วนที่ สาม ตรงนี้นะคะ description เนี่ยจะเป็นการบรรยายถึงมาตรฐานทางรูปลักษณ์นะคะ ทางรูปลักษณ์ของพืชนะคะ ส่วนที่ สี่ ก็คือ packing and storage นะคะ อันนี้ก็จะบอกถึงการเก็บรักษาของพืชตัวนั้นๆนะคะ แล้วก็บรรจุการบรรจุนะคะ ว่าจะควรจะบรรจุในภาชนะอะไร แล้วก็ควรเก็บรักษายังไงนะคะ ส่วนที่ ห้า นะคะก็คือส่วน identification นะคะ อันนี้จะบ่งบอกถึงมาตรฐานทางการวิเคราะห์นะคะ ก็คือการดูปริมาณหรือว่าดูสารสำคัญออกฤทธิ์นะคะ ที่พบในพืชนะคะ ก็จะมีในส่วนของ chemical test นะคะ อันนี้จะเป็นการตรวจสอบทางเคมีโดยอาศัยปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างสารสำคัญหรือว่าสารประกอบที่เราพบในสมุนไพรนั้นๆนะคะ ก็คือมันจะทำปฏิกิริยากับตัว reagent หรือว่าสารเคมีที่เราเติมลงไปนะคะ เมื่อมันทำปฏิกิริยากันแล้วมันก็จะเกิดเป็นสีต่างๆ หรือว่าเกิดตะกอนเกิดขึ้นนะคะ พอเราทดสอบด้วยปฏิกิริยาการเกิดสีนะคะ เราก็จะนำมาทำการแยกโดยเทคนิคโครมาโตกราฟีนะคะ ส่วนที่ หก นะคะก็จะเป็น quantitative determination นะคะ อันนี้จะเป็น บ่งบอกถึงมาตรฐานทางกายภาพนะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ถึงสิ่งแปลกปลอมนะคะ แล้วก็ดูปริมาณความชื้นนะคะ แล้วก็ดูปริมาณเถ้า นะคะ ส่วนที่เจ็ด Assay อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ปริมาณสารนะคะ ซึ่งก็จะบ่งบอกถึงมาตรฐานทางการวิเคราะห์เหมือนกันนะคะ ส่วน ที่แปดนะคะ ก็คือส่วนที่ดูการปนเปื้อนนะคะ การปนเปื้อนด้วยเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะบ่งบอกถึงความสะอาดความปลอดภัยนะคะ ของสมุนไพรที่เรานำมาใช้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูในแต่ละส่วนกันนะคะ เรามาดูในส่วนแรกกันก่อนนะคะ ก็คือส่วนของ description เนาะ ก็ในส่วนของมาตรฐานทางรูปลักษณ์นะคะ ว่าเราจะดูอะไรบ้างนะคะ การพิสูจน์เอกลักษณ์ของสมุนไพรด้วยรูปลักษณ์นะคะอ่าอันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ description เนาะนะคะ ก็จะเป็นการพิสูจน์เอกลักษณ์โดยวิธีทางเภสัชเวชนะคะ ก็คือมหภาคเนาะก็จะใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ พิจารณารูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ดูสีกลิ่นรสนะคะ แล้วก็สิ่งที่แตกหักของพืชนะคะ แล้วก็จะมีการพิสูจน์ลักษณ์โดยทางเภสัชเวชนะคะ หรือว่าในระดับจุลภาคนะคะ อันนี้ก็จะอยู่กับเป็นการดูเซลล์ภายในของสมุนไพรนะคะ ก็คือดูลักษณะของเนื้อเยื่อที่มองเห็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ อันนี้เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ต้องดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ สามารถบอกอวัยวะของพืชสมุนไพรได้นะคะ แล้วก็สามารถดูสิ่งแปลกปลอมที่ปนมาได้นะคะ อ่าเรามาดูนะคะ ส่วนแรกการพิสูจน์เอกลักษณ์โดยวิธีทางเภสัชเวชนะคะ หรือในระดับมหภาคนะคะ ก็จะมีวิธีการตรวจเอกลักษณ์ดังนี้นะคะ ก็คืออันแรกวิธีแรกนะคะ ก็คือการตรวจเอกลักษณ์ภายนอกโดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ อันนี้จะเป็นการตรวจสอบเอกลักษณ์จากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ของสมุนไพรที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หรือว่าเราสามารถใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าได้ ก็อย่างเช่น การดูลักษณะของใบนะคะ ของดอกนะคะ ของลำต้นว่ามีลักษณะเป็นยังไง ดูรสกลิ่น เสียง แล้วก็การสัมผัสนะคะ อันนี้จำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในการทำงานสูงนะคะ และเราไม่สามารถตรวจสอบวัตถุดิบบางชนิดที่มีลักษณะคล้ายกันมากได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาช่วยไอเดนนะคะ มาช่วยตรวจสอบ ต่อไปการดูรูปร่างและขนาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะตัวของสมุนไพรนะคะ อย่างเช่น เถาบอระเพ็ดจะมีลักษณะเป็นเถาตะปุ่ม ตะปุ่ม ตะป่ำนะคะ ส่วนโกฐกากกลิ้งเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกระดุมนะคะ ผลจันแปดกลีบมีลักษณะเป็นรูปดาวแปดแฉกนะคะ ส่วนดูรอยหักและสีภายในเนี่ยเราสังเกตได้จากผิวหน้าเรียบ มีเส้นใยปลอกหักง่ายหรือเหนียวหักยากนะคะ สีภายในเป็นรอยหยัก จะแตกต่างจากผิวนอกหรือไม่นะคะ เช่นก้อนสีเสียด ซึ่งได้จากแก่นสีเสียดเหนือนะคะ มีผิวหน้าค่อนข้างด้านไม่เรียบเหมือนกับรอยหักนะคะ ส่วนกลิ่นนะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณและประเภทของสารระเหยที่ได้นะคะ ว่าจะมีอยู่ในเครื่องยานั้น เช่น กลิ่นของกำยานนะคะ กลิ่นของอบเชย มหาหิง เป็นต้นนะคะ ซึ่งสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ อย่างเช่นกลิ่นในเปลือกมะกรูดนะคะ กลิ่นในเปลือกมะนาวนะคะ ก็จะมีกลิ่นเฉพาะของมันนะคะ รสนะคะ สมุนไพรบางชนิดเนี่ย นอกจากเราจะสังเกตจากลักษณะภายนอกหรือสีภายในแล้วนะคะ เราอาจจะมีการทดสอบรสซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะตัวอย่างเช่นนะคะ เปลือกผลทับทิม เปลือกผลมังคุดเนี่ย โกฐพุงปลาเนี่ยจะมีรสฝาดนะคะ จะมีรสฝาด ฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นใบสีเข้ม อันนี้ก็จะมีรสขมจัดนะคะ รากชะเอมเทศ น้ำอ้อย ตัวนี้ก็จะมีรสหวานนะคะ ในการชิมรสของสมุนไพรเนี่ยเราต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าพืชสมุนไพรบางชนิดเนี่ยอาจจะ มี พืชพิษนะคะปนมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ ทีนี้เรามาดูการตรวจเอกลักษณ์โดยวิธีทางเภสัชเวชหรือในระดับจุลภาคนะคะ การตรวจสอบโดยใช้เอกลักษณ์ของผงยานะคะ จะเป็นการตรวจสอบเอกลักษณ์จากรูปลักษณะเนื้อเยื่อและเซลล์ภายในเครื่องยาแต่ละชนิดที่บดเป็นผงแล้วนะคะ ก็เรามาจะมาตรวจสอบภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ โดยการเปรียบเทียบลักษณะเอกลักษณ์ของพืช ต้นแบบนะคะ เป็นการตรวจสอบที่ค่อนข้างแม่นยำนะคะ ใช้เวลาสั้น ใช้เครื่องมือและสารเคมีน้อย ค่าใช้จ่ายต่ำ แต่จำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็ต้องมีการจัดทำมาตรฐานเอกลักษณ์ของพืชต้นแบบนั้นๆนะคะ ซึ่งตรงตรวจสอบเอกลักษณ์ของผงสมุนไพรเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำไปเทียบนะคะ ในตำรามาตรฐานยาสมุนไพรได้นะคะ หรือว่าเทียบใน Thai Herbal Pharmacopoeia ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะจบไว้ในส่วนของ description ก่อนนะคะ ส่วนครั้งต่อไปเราจะมาบรรยายในส่วนของ identification ต่อนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อกำหนดอื่นๆต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ